พันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องที่ผมจะขอหารือในวันนี้เนี่ยก็คือปัญหาการเวนคืนของที่ดินการรถไฟของโครงการ อี อี ซี นะครับรวมไปถึงโครงการพัฒนาพื้นที่ตลอดแนวทางรถไฟเชื่อมสามสนามบินนะครับตลอดช่วงเวลาหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบห้าหลังคาเรือนในเขตลาดกระบัง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือนในเขตห้วยขวาง สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ครัวเรือนในเขตราชเทวีซึ่งนี่เป็นแค่จำนวนประชาชนที่ได้รับผลกระทบแค่ในกรุงเทพมหานครนะครับยังไม่ได้นับรวมถึงประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทราและชลบุรีอีก คนในพื้นที่เนี่ยต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัวมากเลยนะครับเพราะมีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเนี่ยได้เข้าไปสำรวจในชุมชนโดยไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทำเรากับชาวบ้านเป็นทาสนะครับ มีการให้ชาวบ้านเซ็นเอกสารนะครับเพื่อเดินหน้าโครงการโดยไม่ถามความเห็นเขาเลยนอกจากนี้เนี่ยยังมีการพ่นสีสเปรย์ใส่ผนังบ้านนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับและก็ยังไม่มีท่าทีที่จะหยุด ล่าสุดผู้ใหญ่ของทางการรถไฟนะครับก็ได้ยืนยันกับชาวบ้านในหลายเวทีว่าไม่ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ แต่ผมก็ได้รับข้อมูลมาว่าทางการรถไฟนะครับจะเข้าไปทำการพ่นสีสเปรย์ในชุมชนนิคมมักกะสันในเขตราชเทวีในวันอาทิตย์ ที่จะถึงนี้อีกแล้วนะครับ คือใช่ครับท่านประธานคือประชาชนเหล่านี้เนี่ยอาศัยอยู่บนพื้นที่ของการรถไฟแต่พวกเขาก็อยู่กันมานานหลายช่วงอายุคนนะครับพวกเขามีทะเบียนบ้านพวกเขาคือประชากรของกรุงเทพมหานครนะครับ หนำซ้ำเนี่ยพื้นที่ที่ไม่ใช่แนวที่รถไฟวิ่งเนี่ยก็ยังโดนนะครับ เพราะทราบมาว่าเนี่ยจะนำไปถวายนายทุนนะครับเพื่อสร้างมักกะสันคอมเพล็กซ์นะครับจะมีโรงแรมห้าดาวห้างสรรพสินค้าศูนย์ประชุมศูนย์จัดนิทรรศการ นะครับเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบพวกมิฉะนั้นพวกเขาจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับถ้าโครงการยังเดินหน้าต่อแบบนี้เนี่ยประชาชนจำนวนหลายพันครัวเรือนก็จะกลายเป็นคนไร้บ้านทันทีซึ่งตรงนี้ก็ผมยอมรับไม่ได้นะครับก็ขอฝากท่านประธานส่งข้อหารือนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ